ครับตอนนี้บ้านหอศิลป์กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงขยายเนื้อที่ออกมานะครับ อยู่ด้านหลังก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านหน้าก็เป็นบ้านหอศิลป์นะครับ ก็ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ก่อน ตอนนี้ก็ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุง ทุกอย่างทำเองครับทำเอง เดี๋ยวไปก่อปูนต่อนะครับ FC ดูนะครับนี่นะครับ คือตรงนี้ก็ขยายออกมาอีกประมาณ หลายตารางเมตรแล้วครับ เยอะเลยครับ ต่อมาเพราะว่าตรงนี้จะเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ของเก่าพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ด้านนี้อีกครับ นี่ก็ก่อเองครับ ก่อเองดูครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวครับ นี่คือบ้านหอศิลป์ครับ คือศิลป์จริง ๆ ครับ <laughs> ศิลป์จริง ๆ นะครับ นี่ครับ นี่คือก่อ ครับเดี๋ยว ก่อมาได้2 วันแล้วครับเนี่ยอุปกรณ์เครื่อง นะครับดู บิดโค้งเหมือนงูนะครับ <laughs> โค้งเหมือนงูไม่เกิดมาไม่เคยก่อปูนนะครับ <laughs> ดูครับ เปิด YouTube ดูเขาก่อยังไงผสมปูนยังไงครับดูครับ <laughs> โค้ง ก็ตโอ้เขาบอกคนที่เขาต้องตีเส้นครับ ลืมตีเส้นนะครับ ลืมตีเส้น โค้งเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวฉาบเอาก็ปรับเอา นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ก่ออิฐนะครับ ก่ออิฐครับ ลองดูว่าเนี่ยทำมาได้ขนาดนี้แล้วครับ เพราะช่วงนี้ก็ต้องทำเองครับ เพราะว่า ทุกอย่างต้องทำเองทำด้วยมือนะครับ ลองดูครับ ไม่เคยก่ออิฐก็ต้องก่อครับ ตีเส้นแล้วต้องตรงแล้วตอนนี้ ตอนแรกไม่ได้ตีเส้นโค้งไปโค้งมาเหมือนงูเลย เปิด YouTube ดูถึงรู้ว่า ลืมเห็นช่างเขาทำก็ทำตามครับ นี่คือบ้านหอศิลป์นะครับ บ้านหอศิลป์ พิพิธภัณฑ์อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ อยู่ด้านหลังสร้างไป4 ไร่ครับ ถ้า FC ผู้ใดสนใจ ที่มาช่วยร่วม ซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างก็รีบมาเลยครับเราจะแบ่งให้ครับ ตามที่ ท่านอยากได้เสนอมาครับ นะครับ ตอนนี้ก็งานคืบหน้าแล้วครับ บ้านหอศิลป์ก็เปิดให้เข้าชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาชมกันเยอะเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ